ขโมยซีนเลย ไหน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 มาขโมยซีนแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปออก YouTube หน่อย เอาไปออก YouTube หน่อยเอ้ยโอเค มาจากไหนสาวมาจากไหนครับ
มาจากอยุธยาค่ะ
อยุธยาโอ้นี่ราชบุรี นู่นชลบุรี โอ้มาไม่ใกล้นะ มาไกลเลย โอเค โชคดีนะ โชคดี โชเฟอร์ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อต้นครับ
เออ แล้วสองแถวคันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับ
ไปเที่ยงครับ
ผายายเที่ยงใช่ไหมเออ พี่ไม่เคยมาเลยที่นี่นะ นี่มาครั้งแรกในชีวิตเลย เป็นคนราชบุรีนะ ก็อยากจะให้น้องได้เล่าประวัติความเป็นมาของเขายายเที่ยง เอาสั้นๆนะ
ประวัตินะครับ
ครับ
ประวัตินี่ยายเที่ยงจะมีปู่สิงห์ดำกับยายเที่ยงครับขึ้นมาอยู่เป็นคนแรก แต่ก่อนเขาไม่รู้ว่าแกชื่อยายเที่ยง แต่แกจะไปขายของครับที่ตลาดจันทึก
อ่า
พอไปถึงตลาดก็เที่ยงวันพอดีเขาก็เลยเรียกแกว่ายายเที่ยง
อ๋อ
แกเป็นคนบุกเบิกคนแรกครับ
แรก
ใช่ของเขายายเที่ยง เขาก็เลยเรียกว่าเขายายเที่ยง
ก็คือแกมีบ้านมีอะไรอยู่ข้างบนนี้ไหม ในตอนโน้น
ก็แกไม่มีครับ แต่แกขึ้นมาบุกเบิกเอาคนแรก
สมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นป่าดงดิบใช่ไหม
ใช่ครับป่าดงดิบ
เป็นป่าดงดิบ
ติดกับเขาใหญ่ครับ
ติดกับเขาใหญ่แล้วตรงนี้ก็อยู่บนอ่างเหนืออ่างลำตะคองใช่ไหม
อ่างพักน้ำตอนบนครับ
อ่างเก็บน้ำตอนบนของลำตะคองใช่ไหมอ๋อและไอ้กังหันที่เห็นอยู่เนี่ยมันเขาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมเออพอน้องพอจะรู้ไหมว่ามันราคาตัวละเท่าไหร่
ตัวละ112 ล้านหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่มั่นใจเนาะ
ใช่
เออประมาณ 112 ล้าน
ใช่
แต่เมื่อกี้ลองถามนั่นก็เขาก็บอกว่า 150 ล้านมั่ง155 ล้านมั่งก็เอางี้ว่าก็ต้องเกินร้อยแล้วกันนะเกิน100 ล้านต่อตัวโอ้โหเนาะ
อันนี้ก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
ในอ่างก็เป็นใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยอันนี้ก็คือระบบน้ำใช่ไหม
ครับสูบขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไปครับปล่อยลงไปนี่จะผลิตกระแสไฟฟ้า
ปล่อยลงไปในอ่างลำตะคองใช่ไหม
ใช่
เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ แต่สูบขึ้นมานี้ใช้ไฟน้อยกว่าปล่อยลงไป
อ๋อเพราะปล่อยลงไปเราจะได้กระแสไฟเยอะเพื่อที่จะกักเก็บมาไว้สำหรับเป็นต้นกำลังของกระแสไฟฟ้าให้จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าทั่วประเทศต่อไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
จะมีโรงไฟฟ้าด้วยอยู่ด้านล่าง
มีโรงไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวย้อนมาคุยเรื่องกังหันนิดหน่อยดิ
ครับ
ไอ้กังหันเนี่ย ตรงนี้กับที่ห้วยบงอ่ะที่ห้วยบงทางไปทางเส้นชัยภูมินะ
ครับ
ไอ้ตรงโน้นอ่ะมีเป็นร้อยตัวเลยอ่ะมันเหมือนกันไหม
อันนั้นจะเป็นของเอกชนครับ
น้องเคยไปไหม
เคยครับ
เคยไปใช่ไหม
ใช่
แล้วโน้นกังหันมันขนาดเดียวกันตรงนี้ไหม
ขนาดเดียวกันสุดเท่ากันครับประมาณเท่ากันแต่อันนี้จะเป็นของไฟฟ้าครับอันนั้นเป็นของเอกชน
อ๋ออันนี้เป็นกล่องไฟฟ้า
ใช่
ตอนนี้น้องกำลังจะพาเราเดินทางไปที่ไหนกันครับเนี่ย
ขายเที่ยงครับ
ไปผายายเที่ยงเลยนะ
ครับ
ผายายเที่ยงนี่มีตำนานไหม
มันมีตำนานมันจะมีตำนานอยู่ด้านในครับต้องไป
ต้องไปศึกษาไปอ่านไปค้นคว้าดูตรงโน้นเนาะ
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวมีไกด์พาไปครับ
มีไกด์พาไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เขายังชั่วหน่อยถ้างั้นเราก็ไม่รู้ข้อมูลนะ
ครับ
ถ้ามีไกด์เราก็ไม่ต้องไปอ่านจากตำรา
ครับ
สอบถามไกด์ได้เลยโอ้เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากเดี๋ยวถึงผายายเที่ยงเดี๋ยวไปหาไกด์ตรงนู้นแล้วกันขอบคุณมากนะน้องนะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ข้างหน้าเป็นผายเที่ยง
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมตรงเสา
ใช่ สีเหลืองๆนู่นเห็นประตูสีเหลืองไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปอีกนิดนึง
เราก็จะมา ถึงทางแยกที่จะเข้าไป ผายายเที่ยงแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลเลยเดินทางจากด้านบน ลงมาด้านล่างประมาณกี่กิโล
ประมาณ5 นาที 5 นาที
ประมาณ5 นาทีเองฮะถึงผายายเที่ยงแล้วเดินต่ออีกนิดหน่อยฮะเนี่ยถึงแล้วครับ เส้นทางท่องเที่ยวผายายเที่ยงนะครับถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ กายแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อปางครับ
ชื่อปาล์ม
ปาล์มน้องปาล์มเนาะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวโคราชเจียวปาร์คนะครับมีทั้งหมด32ที่เที่ยวใน5อำเภอครับ1อำเภอสีคิ้ว2อำเภอสูงเนิน3อำเภอคำเดชสอ4อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ5อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ และตอนนี้เราอยู่จุดที่26ครับคือฝ่ายเที่ยงครับเราลงในจุดที่25ครับขอเชิญทุกท่านทางด้านนี้เลยครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากป่ะ
ทำไมพูดเหมือนคนที่แล้วเป๊ะเลยอ่ะ
คนเดียวกันเปล่า
เอาคนเดียวกันอ๋อ
ใช่เปล่าคนเดียวกันหรือเปล่าจำได้เปล่า
เราเดินทางไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไม่100 เมตรครับ
ไม่ถึง100 เมตร100 เมตรไม่ถึงหรือไปไม่ถึง100 เมตร
เอาแล้วเอาแล้ว ลุงคนนี้เอายาวลุงโดน
เดี๋ยวคุณไม่กวนเดี๋ยวคุณไม่กวน
เดี๋ยวลุงโดน
เดี๋ยวผมก็กระโดดถีบ
มันถือไม้แล้วนะ
เด็กดีนะ
โดนเฆี่ยนนะลุง
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางการแข่งขันปั่นจักรยานเสือภูเขานะครับแข่งซีเกมส์ครั้งที่24ครับประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับ
โอเค
ปั่นลงได้เส้นทางเดียวครับปั่นลงทางด้านนี้ครับ
ครับ
50นู่น
ปั่นเสือภูเขา
50
มันลงไปตรงเนี้ยนะ
เสือภูเขาโหดโหด
มันไม่ได้แล้วไงมันคงจะ
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะแบกนะครับรากสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องร่วงครับ
ต้นตะแบก รากมีสรรพคุณในยาการทำยาแก้ท้องร่วงนะครับ ต้นตะแบกนะครับ หรือเปื่อยนานะครับ
ความรู้มากกว่าเดิม
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับ เป็นยาระบายดอกเป็นยานอนหลับครับ
หลับนี่แหละ
โอเคขี้เหล็ก
พี่เหล็ก
แน่นอน very good
สมัยต่อลูก
หน้านี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับทางกลับมันจะไม่ได้กลับทางนี้ครับ
อ้าว
อ้าวไม่ให้กลับใช่ไหม
เขาจะกลับอีกทางนี้
โอเค
นี่สงสัยตลอดเลย
ลุงเนี่ยลุงโดนเดี๋ยวลุงจะโดน เดี๋ยวลุงจะโดน
คณะของเราก็หัวเราะกันอยู่นะครับด้านหลัง
ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากถ่ายสามารถไปถ่ายข้างบนได้ครับ
อะไรนะอ๋อ
จุดถ่ายรูปได้แต่เราถ้าไม่อยากถ่ายเราไปถ่ายข้างบนโอเค ไป
วางตรงหน้าผา
ที่เกาะตามหินลายๆนี้เขาก็เรียกว่าไลเคนกลุ่มแผ่นใบนะครับ เกิดมาจากหินชุ่มชื้นครับ
ตรงไหนครับ
ลายๆที่เกาะตามหินครับ
เรียกอะไรนะใหม่ทีฮะ
ไลเคนกลุ่มแผ่นใบครับ
ไลเคน
ชุ่มชื้น
ไลเคน
ไลเคน
น้ำก็จะเป็นสีเขียวอ่อนครับ
นี่ตรงนี้ชัดกว่า
เขาพูดได้ชัด
นี่ชัดกว่า
ไลเคน
ไลเคน
เข้าใจแล้วไลเคนแล้วไฮเนเก้นล่ะ
เอาแล้ว
ไฮเนเก้นอยู่ไหนอะ
อยู่ในขวด
ต้นใหญ่ๆนี้เขาก็เรียกว่าต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับยอดอ่อนนิยมนำมารับประทานอาหารได้ครับ
แกล้มกับ ส้มตำตำปลาคุ้งเป็นบ่โอ้แซ่บอีหลีเนาะ
เหนื่อยยัง100 เมตรยัง
ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ตรงป้ายเช็คอินนะครับหรือว่าจะถ่ายตรงหินใหญ่ก็ได้ครับ ถ้าอยากถ่ายเป็นกลุ่มอยากถ่ายเป็นคู่สามารถให้ผมถ่ายให้ได้นะครับ
โอ้ very good เยี่ยมมากเลย เยี่ยม ถ่ายเดียวถ่ายคู่ได้หมด จุดไหนที่เขานิยมถ่ายรูปกันมากที่สุด
หินใหญ่ครับไม่งั้นก็ต้องป้ายถ่ายเยอะเพียงครับ
ปวดแผลเรื่องของดิบอ่ะ
เรา
จะไปดิบกาแฟเหรอนั่นเนี่ย
กลุ่มเราถ่ายรูปกันตรงผายายเที่ยงก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้
น้องปาล์ม
น้องอะไรนะ
ตาม
ให้น้องปาเป็นคนถ่ายให้มาถ่ายรูปก่อน น้องปาล์มเรียนหนังสือชั้นอะไรลูกตอนนี้
ป.4 ครับ
แล้วฝึกไกด์น้อยมาจากไหนลูก
อันนี้พี่คนโตเขาสอนให้ครับ
อ๋อเราคนเล็ก
เก่งมากลูก
เราคนเล็กใช่ไหม โอเคนะ
พี่ลอง
อธิบายไปเรื่อยเลย
ตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ
เย้
สวยไหม
สวยครับ
อธิบายด้านข้างเป็นไงแพนตามไปเลยอธิบายไปเลยได้
ยังไม่มีสมาธิกด
กดแล้วเรียบร้อยแล้ว
กดยังลูกกด
กดแล้ว
กดไว้
เห็นอยู่ผาใหญ่ โอเคไม่ได้
ปาล์มไม่รู้จะพูดอะไรหมดสคริปต์ของปาล์ม
ปาล์มหมดสคริปต์แล้ว
นี่เขาปลูกป่าลอยฟ้าหรืออะไรยังไง
ปลูกป่าลอยฟ้าครับ เป็นชุดละ20 บาทครับ
หมายความว่าไงเอาแพนไปที่นู่นหน่อยครับป่าลอยฟ้า
ชุดละ20 บาทครับ
อ๋อหมายถึงหนังสติ๊กยิง
ใช่ครับ
โอ
โอเค
เยี่ยม
เขียวเมื่อกลับออกที่นี่5 โมงเย็นนะ ถือว่าได้4 ทุ่ม
นี่ใส่เสื้อคู่ด้วยนะเนี่ย
คู่ด้วย
โอ้โห
ต้องถอดดิ
แหมถอด
ถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อย
มาเดี๋ยวเราถ่ายให้
ใส่เสื้อคนเสื้อคู่ถอด
ร้อนซะแล้วครับ
คู่หวานของเรา มาที่ผายายเที่ยงนะจ๊ะรู้สึกยังไงบ้างกับทริปนี้ครับพี่
พูด
พูดค่ะ
ประทับใจ
เย้
สุดยอดสุดยอดทริปนี้ ให้การต้อนรับที่ดีมากอบอุ่นมากเลยท่านธีระแล้ว
คู่รักคู่หวาน
คุณพยาบาลติ๊กคุณหมอติ๊ก
สนุกมาก
สนุกมากสนุกมากเลยจริงไหมครับ โอคอนเนอร์ทริปนี้เรามากัน6
เดี๋ยวเราจะไปทริปไหนอีกดีพี่
ปกติมามากกว่านี้
เราจะไปทริปไหนกันอีกดีพี่นี่เราเพิ่งไปจริงๆเราเพิ่งไปแม่สอดกันมาใช่ไหมพี่ เราเพิ่งไปทีลอซูกันมาเพิ่งไปล่องแพสนุกสนาน
วางแผนต่อไปนะครับ
อันนี้ทริปที่2ที่เรามาเจอกันเราจะไปทริปไหนอีกพี่
จะไปทริปไหนนะต้องวางแผนล่วงหน้าหรือเปล่า
โอเค สุดยอดอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูดริปกาแฟกัน
คนโคราชยกมือหน่อย คุณหมอติ๊กกับเพื่อนธีระนะครับสงประชานะครับเจ้าของรีสอร์ทใหญ่ที่สุดในเขาช่องในปากช่อง
ในหลังเหว
ในหลังเหวในหลังเหว อยู่
เรียกโฮมสเตย์อายเขาเรียกบ้านนอกบ้านนอก
วัดทาน น้ำตกนะครับ วัดทานน้ำตกหลังเหว นี่สมาชิกกำลังปลูกป่าลอยฟ้านะครับ อันนี้
คู่รักคู่หวาน
คู่รักคู่หวานนะจากชลบุรีนะครับ คุณไพบูลย์โอคอนเนอร์และ น้องคนสวยของเราชื่ออะไรครับ แหมน้องเปิ้ลนี่ ชื่ออะไรวะเดี๋ยว
ลืมชื่อมาว่ะ
เอ
ลืมเอามาด้วย
อ
ลืมเนี่ยลืมเอามาด้วยลืมเอาชื่อมาด้วย
ยิงหน่อย
เน่
เอ๊
โดนกระจกรถแล้วเหรอ
ครับดูครับ
ลงกระจกรถไปแล้ว
ด้านล่างนี่เป็น เขื่อนลำตะคองเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำ
อ่างกับน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในนครราชสีมานะครับ
มอเตอร์เวย์เห็นไหมพี่
ด้านล่างเห็นมอเตอร์เวย์ไหมครับเดี๋ยวผมจะ close ให้เห็นมอเตอร์เวย์สักหน่อยนะครับ
โคตรด้วย
เห็นไหมครับ
ไม่
มอเตอร์เวย์จริงๆนี่ก็จะเปิดใช้ได้แล้วแต่เหลืออีก ไม่กี่กิโลเมตรเองครับแต่บางช่วงก็เริ่มเปิดใช้แล้วนะครับ
ไปไหนอะ
เห็นไหมครับ
นี่ลูก
ยอดเขายายเที่ยงนี่อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ
ยูทูบเบอร์ตัวจริง เอาจริง
หิวมาไม่คว่ำมาเลยนะ
เรามากับยูทูบเบอร์
เรามาอยู่ทุก
ไอ
นะร่วมกิจกรรมก็เรียบร้อยหนึ่งกิจกรรม
ร่วมกิจกรรมทุกทริป
มาแล้วครับอีกคณะหนึ่งครับ
ไปแล้ว
ไม่ทราบมาจากไหนกันครับ
ใครอะไรวะ
มาจากไหนครับเนี่ย มาจากข้างบนผมก็มาจากข้างบนเหมือนกันจังหวัดอะไรครับจังหวัดอะไรครับ
โอ้ก็นั่นแหละ
มาจากจังหวัดอะไรเอ่ย กรุงเทพมหานครนะครับโอ้ ห้าสหายครับห้าสหาย
กาแฟดิ
ครับ
ดริปให้แล้ว
ว่ามานั่งตรงนี้มา
นั่งเลยตรงร่มๆเลยเลือกทำเลในการดริปกาแฟ
จะหกไหมอ่ะ
ไม่หกเดี๋ยวเขาตั้งตรงไอ้นี่แล้วก็ดริป
อ๋อนี่คือกิจกรรมตรงนี้มาดูผานี่ใช่ไหมที่จะมาอ๋อ
มาแค่นี้แหละไปไหนได้อ่ะ
ได้
เขาก็คงมีอ่ะ
ไม่ใช่ จะเอาอันนี้ไง
ใจง่ายอันนี้
อันนู้นมันใหม่ไม่เอา
เอาเก่าเนี่ยคลาสสิกเว้ย
จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้เออ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านฉันก็ทำแบบนี้แล้วก็มีแบบ
เดี๋ยวบ้านฉันบ้านหลังไหน
นั่งก่อน ไอ้นี่อะไรหลังที่ไป
ทำควรทำ
เปิ้ล
ซื้อไปซื้อมาจ้ะ
ซื้อไปแล้วไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหนอ่ะ
หาไม่เจอป่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่มี
นี่แหละซื้อไปจากที่นี่แหละ
แบบนี้ แบบนี้ไม่มีแต่มีอันนี้
เอาเหรอ
ก็ซื้อหวดน้อยเนี่ยแล้วก็
ไปไหนอีก
กลับเลยค่ะพี่ จบอันนี้แล้วเราก็กลับแล้วเดี๋ยวเราทำไหนๆเขามีกิจกรรมให้เราเราก็ อีกดริปกาแฟ
มาครับมาเที่ยวกันนะครับ เงินทองอย่าไปเก็บไว้มากครับ กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นบ้างนะครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาแล้วนะครับมาเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพา